สวัสดีครับผม วิถีชนคนมุสิมาครับ มากู้กับตะหนูครับพี่น้อง โอ้สายแล้วพี่น้องเลย มัวแต่ไปช่วยแม่บ้านเขาตั้งร้านค้าขายของตลาดนัดอยู่นะครับ เสร็จสายเลยครับ ดักไว้เต็มวานครับผม อ่าสิบห้าหลังครับวันนี้ดักทั้งหมดสิบห้าหลังเหยื่อข้าวโพดครับผมเหยื่อข้าวโพดคือเก่าแล้วครับ ครับ หมายก็เป็นริมสระน้ำครับมาแบบเรียบๆนะครับเมื่อวานขายตลาดนัดตอนเย็นครับผม ก็มาดักแบบรีบๆครับ อ้าวกลับหายครับหลังแรกครับโอ้ย ทองขาวครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ ทองขาวใส่สวยครับผม ไปครับต่อครับสายแล้วครับ โอ้หลังนี้โบราณครับยังอยู่คือเก่า ไม่มีรอยกินเลยครับผม อ้าวหลังนี้โดนครับ โดนครับผม หลังนี้หนูครัวครับ ใส่สวยๆครับผม ไหนละครับไปไหนล่ะ โอ้นู่นนะครับ ลากเข้าไปอยู่ข้างในนะครับผม ดูทองขาวครับ ทองขาวอีกแล้วไปครับ สามแต้มแล้วครับผม อืมลั่นอยู่ครับ นู้นกระเด็นไปอยู่ข้างในนะครับผม อืมหนูลิงบ่ครับแถะเหยื่อผมกินหมดเลย ครับเหลือตะแกนครับ ทางก็ดีอยู่นะครับอยู่ข้างในนะครับวิ่งเป็นร่องเป็นหลืบไปเลยครับผมนะ อีกหลังนึงครับโอ้หนูทองขาวครับผม โอ้ เป็นสภาพนี่เนาะ โอ้จักตัวอะไรมาแทะกินครับ หรือแต่หนังครับผม ไปครับต่อครับ หลังนี่โบราณครับ นี่ครับฝั่งตรงข้ามกันนี่แหละครับอีกหลังนึงครับ ดักสลับกันไว้นะครับ ทางมันเริ่มหายากแล้วครับผม โอ้หลังนี้ก็โบราณครับ ไม่มีรอยแทะอะไรครับ อ้าวโดนครับโดนโดน โอ้ใส่สวยนะครับตัวนี้ครับ กับหนูใหญ่ครับผม กับทางมันอยู่ผมดักไว้นี่ครับดินลงไปอยู่นู่นครับผม โอ้ใส่สวยครับใส่สวย ใหญ่ครับผมตัวนี้ หลังนี้เป็นยังไง โอ้ยโบราณครับ เอาเหยื่อผมไปกินหมดเลยครับ ไปครับต่อครับ อ่าโดนครับหนูทองขาวครับ โอ้ยตัวน้อยหนึ่ง อืมหนูทองขาว ตัวน้อยครับผม หนูทองขาวมาเข่าก่อนบ่ทางย่างดีครับพี่น้อง นะครับ วิ่งลงไปนู่นนะครับริมซ้านู่นนะครับผม อ้าวเรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับหมอบคูรูอยู่นี่ครับ โอ้ยรอยไม้เก่าครับผม เอากระดาษมาหมายไว้นะครับ ผมมาดักตามรอยเก่าก็นี่แหละครับผม ใส่สวยครับใส่สวยตัวเนี้ย ครับผม หนูปุ๊กครับ ไปครับผมต่อครับ เหลืออีกสองหลังครับพี่น้อง นี่นะครับป่ากระโพดกว้างใหญ่ไพศาลนะครับผม นู้นนะครับยาวไป ถึงตีนเขาข้างหน้ามองเห็นนู่นแหละครับผมเห็นลางๆนู่นแหละครับไกลๆนู่นแหละครับผม นะครับเมื่อวานผมก็ ลองเลาะไปดูเนี่ยครับแถวข้างหน้านี่นะครับมีแตรอยธงครับผม รอย ถุงพลาสติกที่เขามัดหมายไว้นะครับ ผมก็เลยไม่ไปแล้วครับเสียเวลาครับผม เพราะว่ารอยขดักไปเยอะแล้วครับผมก็เลย มาหาเอาตามริมซ้ายนี่แหละครับผม อีกสองหลัง อ่าโดนอีกแล้วครับ ทองขาวเลยมั้งครับเนี่ย โอ้สงสัยจะเป็นทองขาวอีกแล้ว ทองขาวก็เอาครับ อืมตายใหม่ๆครับนี่อุ่นๆอยู่เลยครับแต่ยังมันอ่อนอยู่เลยครับผม ไปครับต่อครับหลังสุดท้าย บอลันครับผม <coughs> หลังสุดท้ายบอลันครับ ไปครับไปสรุปยอดกันครับผม ครับผมมาสรุปยอดกันครับพี่น้อง วันนี้ดักกับเล็กทั้งหมด สิบห้าหลังนะครับ ได้หนูมาแปดตัวครับผม มีใส่ใหญ่อยู่สองตัวครับ อันนี้หนูปุกครับผม ใส่ใหญ่สองตัว นอกนั้นก็เป็นหนูครัวหนึ่งตัว แล้วก็หนูต้องขาว ห้าตัวนะครับ รวมทั้งหมดเป็น แปดตัวครับผม ก็พอได้กินอยู่นะครับ อันที่จริงก็มีเอามาเมื่อวานยี่สิบหลังแล้วครับ พอดีก็วนๆดักเลาะขอบสระแล้วก็บริเวณป่ากระโพดใกล้ๆนี่นะครับ ก็ดักได้ทั้งหมดสิบห้าหลังครับมันค่ำก่อนครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับหมานอยู่ครับผม ได้ตัวใส่ใหญ่ๆอยู่สองตัวครับ ตอนนั้นก็เป็นใส่กลางๆแล้วก็เป็นหนูทองขาวหนูครัวครับผม ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจด้วยครับช่องวิถีชนคนเมืองสีมาครับผม อาลัมลากันตัวนี้นะครับสวัสดีครับ หมานครับหมานหมานตัวใหญ่ครับ